ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารนะฮะ
ครับ
อาหารที่จะสอนทำในวันนี้ใครก็ตามที่ชอบปลาดุกแหมเร่เข้ามาเลย
ครับ ใช่ครับเพราะปลาดุกนั้นนอกจากมีรสแล้วยังมีความเป็นธรรมชาติที่อยู่ใกล้กับคนไทยด้วย
ไม่ใช่ครับ
ครับอ้าว
ปลาดุกนอกจากจะมีรสแล้วยังมีบ้าน
เอา
รสและบ้านไม่ใช่นะ
ผมอุตส่าห์
งงสิงงสิงงสิเห็นไหม
ไม่ คือ โหมุก
ไม่ใช่เหรอปลาดุกมีทั้งรสและทั้งบ้าน
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะมีรสและมีความอร่อยนะครับและธรรมชาติมากๆแต่ว่าเวลาที่จะทำปลาดุกให้อร่อยจริงๆอ่ะมันทำได้หลายแบบด้วยกันร้านนี้ท่านผู้ชมชื่อร้านแอบแซ่บอยู่ที่สรงประภา
ครับแบบธรรมชาติดี
ร้านนี้จริงๆอ่ะเขาเอาเมนูของปลาดุกมาทำได้อย่างงดงามมากๆอยากให้ท่านผู้ชมลองทำตามผมเชื่อว่าทำตามได้ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณภาคินัยรจิต ชีพิษจากร้านแอบแซ่บสรงประภาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณภาคินัยสวัสดี
ชุดสวย
โอ
ครับสวัสดีครั้บ
มากชุดสวยมาก
คือเรื่องชุดนี้ต้องขออนุญาตบอกท่านผู้ชมนิดนึงก่อน
ครับ
นั่งผ้าถุงมาเลย
ผ้าม่านที่บ้าน ไม่ใช่ครับ
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อาครับ
เหมือนนะ
ฮะทำไม
อะไรเนี่ยมันเป็นผ้าคลุมตู้เย็นครับ
คนเข้าใจเป็น่แขกเรา
ไม่ใช ไม่ใช่
ไม่ใช่
โก๊ะให้เกียรติแขกหน่อย
ขอโทษครับผม
ไม่ใช่ผ้าม่านนะครับท่านผู้ชมและไม่ใช่ผ้าคลุมตู้เย็นเป็นผ้าปูโต๊ะนะครับ
จริงๆ จริงๆ
ไม่ใช่เหรอครับ
ครับไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่นะเป็นลูกไม้นะ
นะฮะ
ค่ะเป็นลูกไม้ค่ะเป็น
ครับเป็นลูกไม้
ครับ
ร้านแอบแซบอยู่ตรงไหนครับ
ลูกไม้ อยู่ถนนสรงประภาดอนเมืองค่ะ
สรงประภาดอนเมืองมันยาวมากนะครับบอกซะหน่อยได้ไหมมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ อยู่ใกล้ๆโรงเรียนพระหฤทัยดอนเมืองค่ะ
อย่างนี้ยังง่ายขึ้นหน่อย
ค่ะ ห่างกันประมาณ 50 เมตรค่ะ
โอ้ดีฮะ
จบ
ห่างกันประมาณ50 เมตรกับอีก3 เซนติเมตรนะ
โอ้ละเอียดเกินฮะ
ละเอียดไปหน่อยละเอียดไปนิดหนึ่ง แต่ว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่แอบแซบภูมิใจเสนอ
ใช่ค่ะ
และเป็นเมนูซึ่งอย่างที่บอกท่านผู้ชมแล้วมันเป็นปลาดุกและปลาดุกที่ร้านเขาใช้เป็นปลาดุก
อุยค่ะ
อุยด้วย
เป็น
ถ้าท่านผู้ชมไม่ทราบที่มาของปลาดุกอุย
<laughs>
ปลาดุกอุยมันมีที่มา
เชิญครับเชิญท่าน
ครับ
เป็นปลาดุกที่เวลาโดนยักษ์เนี่ยแล้วมันจะเจ็บ
ใช่
ฮะแล้วเวลาเราจับปุ๊บเนี่ยพอโดนยักษ์ปุ๊บเนี่ยคนจับไม่รู้ว่าเอ้ยปลาดุกนี่ปลาดุกอะไรเนี่ยพอจับอุ้ย
ใช่ ไม่รู้เรื่อง จับ อุ้ย แล้วไง
ก็เป็นที่มาของปลาดุกอุ้ย
เดี๋ยว
อ๋อ
ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมดูรายการประจำท่านผู้ชมครับตำนานนี้เคยมีฝรั่งนี่ฮะอยู่ครั้งหนึ่งนะ
ฝรั่งไงนี่แหละนี่แหละฝรั่งไม่รู้เรื่องจะอุ้ยอุ้ยเป็นปลาดุกอุยอันเดียวกันเนี่ย
อุ้ย เราไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้จำไม่ได้
ฮะ
นะครับ เอางี้ดีกว่าเอาเป็นเรื่องเป็นราวดีกว่านะฮะ
ไปดูเมนูดีกว่าฮะ
ดูพร้อมๆกัน นี่ครับ นี่คือที่ร้านนะท่านผู้ชมร้านบรรยากาศดีน่านั่งมากนะครับและนี่คือ ที่ร้านและนี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดเราจะเริ่มต้นจาก
ปลาดุกค่ะล้าง
เอาปลาดุกอุยมา
ล้างค่ะ
เวลาเราล้างปลาดุกมันยากไหม
ไม่ยากค่ะ
เหรอทำไง
เราเอามาล้างเอาเกลือนะคะเพื่อที่จะมาเอาเมือกออกอะค่ะ
ครับ เอาเกลือใส่ครับผู้ชมเป็นเคล็ดลับอย่าไปล้างแต่น้ำเปล่าๆเอาเกลือนี่มาถูตัวอย่างนี้
ใส่เกลือใส่ค่ะ ค่ะ ถูตัวค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่เคยทำแล้วก็จะบอกอุ้ยใครก็รู้อันนี้เราบอกคนไม่รู้หลังจากถูด้วยเกลือเสร็จเรียบร้อยเอามาล้างน้ำเปล่าให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งเอาเกลือออกให้หมด
เอามาล้างน้ำเปล่า ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เมื่อได้อย่างนั้นแล้วนะฮะสะอาดเรียบร้อยก็เอามา
บั้งค่ะ
บ้างครับท่านผู้ชม
เอามาบั้งเพราะเดี๋ยวจะมีกรรมวิธีอีกอย่างหนึ่งที่จะล้างให้สะอาดกว่านี้อีกค่ะ
นี่เรา
ไม่ให้มีคาวเลยนะคะ
ไม่มีเลยนี่พอบั้งเสร็จเรียบร้อยใช้
ค่ะใช่ค่ะ และโซดาค่ะ
น้ำโซดาท่านผู้ชม
ค่ะ ล้างลงไป
แทนที่จะไปกินกับเหล้านะครับ เอามาล้างปลาดุกอีกครั้งหนึ่งน้ำโซดานอกจากจะทำให้สะอาดแล้วยังจะช่วยให้เนื้อปลาดุก
<laughs> ค่ะ เด้งขึ้นมาค่ะเวลาเราไปย่างเนื้อจะแน่นนะคะแล้วก็จะเด้งขึ้นมาค่ะ
เด้งครับ เวลาก่อนเอาไปย่างให้ใส่
ค่ะ ให้ปรุงเครื่องปรุงนิดนึงค่ะมีซีอิ๊วขาว
เอาซีอิ๊วขาวแล้วก็เกลือ
เกลือค่ะ พริกไทยค่ะ
พริกไทย
ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมก่อนท่านย่างท่านเอา3สิ่งนี้ใส่ลงไปในปลาดุกแล้วก็คลุกเคล้า เอาให้เข้าเนื้อให้ได้
ค่ะ
คลุกไปเรื่อยๆเอาให้เข้าเนื้อเห็นไหมฮะเขาต้องพยายามตั้งใจนะฮะแล้วเอาไป
ย่างค่ะ
ด้วย
เตาถ่านนะคะถึงจะหอม
มันพลิกไปพลิกมา
ค่ะ ประมาณสัก20 นาทีค่ะ
จะเอามาเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะจะออกมาเหลืองหอม
แล้วก็เอามา
แกะค่ะ
แกะเอาเนื้อครับท่านผู้ชม
แกะเอาเนื้อค่ะ
แกะตอนใหญ่ๆเลยท่านผู้ชม นี่แสดงเห็นผมมาจากเมืองนอกแท้ๆพูดคำว่าตอน
ค่ะ
ตอนนะหลุดออกมา
เลยนะครับ แกะออกมานี่เลยใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาแต่เนื้อมากระดูกทิ้ง
ค่ะ ทิ้งค่ะ
หัวไม่เอา
ไม่เอาค่ะแล้วมาสับหยาบนะคะ
เอามาสับหยาบ
ค่ะสับหยาบๆค่ะเพื่อเตรียมที่จะเอาไปทอด
ครับ เรียกว่าสับไม่สุภาพนั่นเองเอามานะครับแล้วเอาไปทอด
<laughs> ทอดค่ะ
ในน้ำมัน
ค่ะ ในน้ำมันที่ร้อนๆหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้กรอบค่ะ
ใช้เวลาทอดประมาณ
ย่าง 30 นาทีค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับมันไม่เหมือนกับปลาดุกที่เราเห็นปลาดุกฟูนะมันจะเดียวเดียวเพราะว่านั่นเขาทำเนื้อจนสุยคราวนี้เรามาทำน้ำปลาร้า
ค่ะ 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 อันนี้ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ
น้ำปลาร้าอะไร
น้ำปลาร้ามาจากอุดรค่ะเป็นตัวเป็นปลาเล็กปลาน้อยนะคะ
ปลาเล็กปลาน้อยใส่
ค่ะใส่กะปิค่ะ
กะปิ
ค่ะน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
นิดหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็กระเทียมดองพร้อมน้ำ
กระเทียมดองพร้อมน้ำ
ค่ะ แล้วก็ใส่มะขามเปียกค่ะ
ครับมะขามเปียก
ค่ะ ตัวนี้สำคัญค่ะเขาเรียกว่าใบหม่อนนะคะ
ใบหม่อน
ใช่ค่ะ
กินเสร็จเราจะกลายเป็นตัวไหมนะครับ
<laughs>
เราเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปต้มใช้เวลาต้มประมาณ
ค่ะ 20 นาทีค่ะ
จะได้น้ำปลาร้าคราวนี้เราทำน้ำยำ
ค่ะใช่ค่ะ น้ำยำก็จะมีน้ำตา
น้ำปลา
ลปี๊บ
แล้วก็ใส่ลงไปเอาน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปหรือน้ำตาลมะพร้าวนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ เติม ค่ะเติมน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะเพื่อมัน
เขาใช้2น้ำตาล
จะหวานแหลมๆมา
ให้แหลมขึ้นมาหน่อยโดยการเติมน้ำตาลทรายลงไปด้วยในน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ตั้งไฟไม่ต้องแรงจัด
ค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆ
ค่อยๆเคี่ยวให้เข้ากัน
30 นาทีค่ะ
30 นาที
ค่ะ แล้วก็ปิดไฟ
เมื่อจะใช้ปิดไฟซะก่อน
ค่ะค่อยเติมน้ำมะนาว
น้ำมะนาวลงไป
ค่ะ
แล้วชิมรสให้ได้พอใจกลมกล่อม
หวานเค็มเปรี้ยว
หวานเค็มเปรี้ยวนะครับเอาตามนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอามาอย่างละช้อนทั้งน้ำปลาร้าช้อนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำปรุงรสเมื่อกี้
1 ช้อนค่ะแล้วก็พริกป่นนะคะแล้วก็ต้นหอมค่ะ
1 ช้อน ครับ
แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวนะคะที่ซอยแล้ว
นี่ครับ
ค่ะ บีบมะนาวนิดนึง
น้ำลายไหลแล้วครับ
ที่จะให้หอมนะคะบีบมะนาวตัวนี้มันจะหอมได้กลิ่นมะนาว
ครับ บีบ ให้มันเด้งขึ้นมาหอม
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ใส่ปลาดุกที่เราทอดเมื่อกี้นี้ลงไปคนค่ะ
เอา นี่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราทำยำไงท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ขนมจีนค่ะ
นี่ครับขนมจีนใส่ลงไป
ค่ะ
ใส่ลงไปมัน
ใส่แล้วก็คนคนยำให้มันคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
นี่บ้าไปแล้วนะครับ
ค่ะ <laughs>
คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
เข้ากันค่ะ
มา
พอวางที่จานเสร็จเราก็โรยด้วยปลาดุกกรอบอีกรอบหนึ่งค่ะ
นี่ฮะปลาดุกกรอบเอามาโรยอีกหนึ่งรอบเป็นอันเสร็จสิ้น
ค่ะ ค่ะจบ
ขนมจีนปลาดุกกรอบครับ จากแอบแซ่บนะฮะ
คือมันเป็นยำขนมจีนเลยนะครับ
ใช่
ใช่ค่ะเป็นยำเลยค่ะ
ผมว่าน้ำลายสอมาตั้งแต่กลางทางแล้วนะครับ
เป็นยำ จริงๆ ของคุณดีมาตั้งแต่กลางทางผมตั้งแต่ย่างปลาดุก <laughs> ผมตั้งแต่ต้นทางแล้วนะฮะเพราะจริงๆปลาดุกย่างอย่างเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมเราก็เห็นกันมาเยอะแล้วอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ร้านเขามาจับได้อย่างแล้วเอามาบอกคือการใส่น้ำโซดาลงไปปกติเนี่ยเรา
ฮะ
ล้างคาว
ล้างปลาดุกด้วยเกลืออยู่แล้วล่ะเราก็ล้างด้วยเกลือด้วยน้ำเปล่าใช่ไหม
ครับ
ครับ
เรามาบ้างเสร็จเราก็ล้างน้ำอีกทีแล้วเราถึงจะเอาไปย่างแต่ทางนี้เขาไม่ใช่เขาเอาน้ำโซดาใส่ลงไปด้วยเราก็ได้เคล็ดมาอันหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปลาดุกที่ใช้แน่นอนฮะต้องหาปลาดุกอุยให้ได้ ต้องหาปลาดุกอุยให้ได้ถ้าได้ปลาดุกอุยมันก็จะดีมากๆถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดหาไม่ได้ปลาดุกด้านก็พอไหวแต่มันจะไม่อร่อยเท่า
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ มันจะไม่มันไม่หอมค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ และกรรมวิธีอย่างอื่นผมว่าท่านเห็นคงจะได้หมดแต่ว่าที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เรื่องเกี่ยวกับน้ำปลาร้า
ใช่ค่ะ
พอท่านทำเสร็จนะครับเนี่ยท่านเอาใส่ขวดโหลอย่างนี้ได้เลยเอาไว้ในตู้เย็นได้ไหม
ได้ค่ะเก็บในตู้เย็นก็ได้
ได้นานไหม
บดได้นานเป็นเดือนๆค่ะ
อุ้ยนานนะเป็นเดือนๆนะ
โอ้เป็นเดือนๆครับ
ใช่ค่ะเป็นเดือน
แต่ไม่ถึงนะไม่ถึง
เพราะ
ๆหมดก่อน
หมดก่อนหมด
ไม่จริงๆแล้ว
มาว่างๆก็ราดข้าวกินแล้วครับไม่ทัน
ไม่ จริงๆว่าตำส้มตำได้
ได้ค่ะ
นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ตำซั่วไงตำซั่ว
น้ำปลาร้าเนี่ยนะครับเป็นน้ำปลาร้าเรียกปลาเล็กปลาน้อยหมายความว่ามันเป็นปลานานาพันธุ์
อืม อ่า
แล้วก็คือ
ปลาซิวปลาสร้อยครับ
ใช่ก็คือเอามาขอดหัวตัดหัวเอาขี้ออกตัดหัวเอาขี้ออกแล้วก็
ใช่ ตัดหัวมันก็ตายเลยสิครับ
มันตายแล้วเราเอามาแล้วครับ
มันตายแล้วก่อนตัดหัวแล้ว
<laughs> เราตายก่อนตัดหัว เราไม่ได้เราจะเก็บน้ำปลาร้าได้ส่วนน้ำยำเนี่ยท่านผู้ชมถ้าท่านจะเก็บอย่าเพิ่งบีบมะนาว
ใช่ค่ะ
จะกินค่อยบีบมะนาวเพราะถ้าเกิดท่านเก็บโดยการที่บีบมะนาวลงไปด้วยแล้วก็มันก็จะโอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็จะไม่ไหวนะฮะแล้วก็เวลาที่เขาทำน้ำยำคงเห็นแล้วนะฮะเขาใส่เนี่ยน้ำตาลมะพร้าวแล้วน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลทรายอย่าบีบมะนาวนะครับ
ค่ะ
จะกินเมื่อไหร่ค่อยบีบมะนาว
ครับ
ค่ะ
แล้วมันจะหอมมากๆถ้าไปบีบทิ้งไว้ทำไม่เสร็จตั้งแต่กลางวันสามีมาว่าเดี๋ยวจะยำให้เขากินแล้วก็เลยบีบเสร็จทำเครื่องเสร็จเรียบร้อยมากินจะไม่อร่อย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันเซ็ง
เท่ากับมันจะเซ็งเอามันเซ็งก็แย่เลยดิ
ไม่ได้ครับผมรสชาติของมันจะเซ็ง
พี่ครับ
รสชาติเซ็ง
พี่ครับตอนนี้ข้างบ้านผมไม่ไหวแล้วครับยืนกระสับกระส่าย
กำลัง
อยากจะชิมใช่ไหมฮะเชิญเลยครับ
ยางแล้ว
กำลังบอก
เรามาชิมกันได้เลยนะฮะขออนุญาตนะครับ
กำลังมองว่าเมื่อไหร่จะได้เริ่มลองสักทีนะ
อ๋ออันนี้ได้ครับ เนี่ยท่านผู้ชมแล้วก็เวลาที่
ไปด้านนู้นดีกว่า
รับประทานนะท่านผู้ชมที่มันมีเคล็ดลับอีกอย่างที่มันเด็ดมากๆเลยคือถั่วฝักยาวที่ว่าเราซอยเล็กๆลงไปเนี่ยเวลาทานท่านผู้ชม ความเหม็นเขียวของถั่วฝักยาวที่บางคนทานแล้วบอกเหม็นเขียวมันจะไม่เหม็นเขียวเลยเพราะว่ากลิ่นน้ำยำกลิ่นทุกอย่างที่เข้าไป
ถ้ากินถั่วยาวแล้วเหม็นเขียวก็
กินถั่วฝักสั้น
กินอย่างอื่นครับผม
เอา <laughs> ทำไมพูดเนี่ยแหละครับและที่สำคัญมากเลยนะครับที่สำคัญมากเลยเขาจะแกล้มด้วยผักนะฮะผักที่เขา
ขอบคุณครับพี่
หัวเชด
ใช้ก็จะมีผักกระเฉด
ผักกระเฉด
ครับ
ผักกระเฉด
ยีลาว
แล้วก็ผักชีลาว
คุณผู้ชมครับเสน่ห์ของเมนูนี้นะฮะที่เส้นขนมจีนเนี่ยเนื่องจากว่า ขั้นตอนการยำมันจะถูกคลุกทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำยำกับน้ำทั้งหมดเนี่ยมันจะเกาะอยู่ขอบเส้นขนมจีนแบบนี้หมดเลยแล้วมีชิ้นส่วนของปลาดุก
ใช่
ที่แบบเป็นปลาดุกอุยอะครับ โหหอมมากจะแมนปลาร้าแท้ๆ
ถ้าใครชอบ <coughs> รสชาติแบบบ้านๆ
โอ้โห
อันเนี้ยบ้านจริงๆแต่มีข้อแนะนำว่านั่งล้อมวงรอเลยเมื่อเสร็จปั๊บโรยปลาดุกกรอบปุ๊บต้องกินทันทีครับ
กินเลย กินเลย
ต้องกิน
เพราะว่าความกรอบมันจะทำให้เรารู้สึกแตกต่างมากขึ้นโดยปกติ
ต้องทานเลย ใช่ค่ะ
อันนี้สาวๆออฟฟิศจะชอบ
นะฮะ
มันจะสนุกมาก
เป็นความเฮฮาอีกอย่างหนึ่งของครอบครัวนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณร้านแอบแซ่บ
ใช่ครับพี่บาชินีครับ
สรงประภา ขอขอบคุณคุณภาคิไดขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดจนกว่าจะพบกันใหม่อ้อก่อนจะจากไปนิดขนมจีนนะฮะ ซื้อวันต่อวัน
ครับ
ไม่ใช่ว่าซื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้มากินต่อ
ไม่ทำอะไร
เมนูนี้จะเปลี่ยนเลยซื้อวันต่อวันนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเคครับ ร้านเป็ดย่าง4ดาวจังหวัดสมุทรสาครไปมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครไม่กินเป็ดย่างถือว่าผิด
คือผมชอบอ่ะมันบ้านๆอ่ะท่านผู้ชม
น้ำราดอร่อยมาก
เป็ดย่าง4 ดาว
4 ดาว
แต่ถ้าเราโคกุต่อยให้ไปอีกดาวครับเป็น
อีก 1 ดาว
5 ดาวครับ
นะแต่ถ้าไม่พอจะเอาอีก18 ดาวเดี๋ยวเอาไม่ต้อง
โอ้เยอะไปเยอะไป
เยอะขนมพระพายครับ พวกนี้เขาเป็นพวกแพ้ของร้อนนี่ดูนะฮะ
จริงนะเอาร้อนอา
ผมไม่รู้สึก
หนูก็กินของร้อนได้เพราะหนูถ่ายทอดทุกอย่างมาจากอา
เอามือจิ้มลงไปน้ำร้อนได้ด้วย
เก่ง
สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน